คือจูจ่ๆเนี่ยมีคนบุกเข้ามาภายในบ้านแล้วไล่เธอพร้อมสามีชาวอังกฤษและลูกๆออกไปจากบ้านค่บเธอไปโรงพักเลยไปสพหัวหินแจ้งความข้อหาบุกรุกกลุ่มชายชะกันก็ไปแจ้งความกลับด้วยเหมือนกันว่าเธอนั่นแหละไปบุกรุกชายชะกันกลุ่มนี้ข่คมขู่อีกว่าพวกเขาเนี่ยรู้จักตำรวจอายการทานายความทั้งจังหวัดเลยแจ้งความไปก็ไม่มีประโยชน์คิดดีๆนะถ้าจะสู้ เดี๋ยวจะไม่ปลอดภัยครับตำรวจบอกว่าสาเหตุที่เป็นแบบนี้เพราะว่าสู้กับผู้มีอิทธิพลโดยกลุ่มชายชะก,กันนำกุญแจมาล็อกแล้วก็เข้ายึดบ้านของเธอเรียบร้อยด้านคุณเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสบัยต้องรอดบอกว่ากรณีนี้ผู้เสียหายซื้อบ้านมาด้วยความสุดจิตกฎหมายย่อมคุ้มครองหากบ้านหลังนี้ทางโครงการได้สร้างลุกล้ำที่ดินของบุคคลอื่นจริงก็ไม่ใช่ความผิดของผู้เสียหายนะครับ เจ้าของที่ดินก็ต้องไปร้องต่อศาลเพื่อให้ศาลมีคําสั่งให้ผู้เสียหายซึ่งเป็นเจ้าของบ้านย้ายออกและต้องชดเชยคืนเงินจํานวนกว่า4ล้านบาทให้กับทางผู้เสียหาย